บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส ชี้แจงแสดง วิธีปฏิบัติอบรมจิต อันเรียกว่าจิตภาวนา ไว้ ในพระสูตรหนึ่ง ที่ชื่อว่า มิตกะสันฐานสูตร โดยตรัสสอนให้ ภิกษุ หรือผู้ปฏิบัติ อบรม อธิจิตคือจิตยิ่ง อันได้แก่สมาธิ ให้ อาศัย กำหนด ใจถึงนิมิต คือเครื่องกำหนด ใจ ห้าประการ ประการที่หนึ่ง ได้ตรัสสอนไว้ว่า เมื่อ อาศัย ทำใจ กำหนด นิมิต คือเครื่องกำหนดอันใด อกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศลทั้งหลาย ซึ่ง อาศัยฉันทะ ความพอใจ หรือ ราคะความติดใจยินดีบ้าง อาศัยโทสะบ้าง อาศัยโมหะบังเกิดขึ้น ก็ ให้ กำหนดใจ หรือทำใจ กำหนดนิมิตนิมิตอื่น จากนิมิตนั้น เมื่อ กำหนดนิมิตอื่น คือเครื่องกำหนดใจอย่างอื่น จากนิมิตนั้น อกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดอันเป็นอกุศลทั้งหลาย ที่อาศัย ฉันทะความพอใจ หรือราคะความติดใจยินดีบ้าง ที่อาศัยโทสะบ้าง ที่อาศัยโมหะบ้าง ก็ย่อมดับไป เหมือนอย่าง ช่างไม้ หรือ ลูกมือของช่างไม้ ตอก ลิ่มสลัก ที่ละเอียด ประณีต ลงไป บนลิ่มสลักที่หยาบ ในแผ่นไม้ ทำให้ ลิ่มสลักที่หยาบนั้นหลุดออกไป โดยลิ่มสลัก ที่ละเอียดประณีต ก็เข้าไปประกอบอยู่แทน ดังนี้ฉันใด เมื่อ ตั้งใจกำหนด นิมิตใด อกุศลวิตกทั้งหลายบังเกิดขึ้น ก็ฉันนั้น คือนิมิตที่กำหนด คือเครื่องกำหนดใจที่กำหนด อันเป็นเหตุให้ อกุศลวิตกบังเกิดขึ้นนั้น เป็นเหมือนอย่าง เลี่ยมสลัก ที่หยาบ ติดอยู่ในเนื้อไม้ เมื่อเป็นดังนี้ จึงได้ตรัสสอน ให้ ทำใจ กำหนด นิมิตอื่น จากนิมิตนั้น ซึ่งอาศัยกุศล นิมิตอื่นที่อาศัยกุศลนั้น จึงเปรียบเหมือนอย่าง เลี่ยมสลักอันใหม่ ที่ละเอียด ก็ใช้ลิ่มสลักอันใหม่ที่ละเอียด คือวิตก คือคือนิมิต เครื่องกำหนดอันอื่นอันใหม่ จากนิมิต นั้น คือจากนิมิตที่ เป็นเหตุให้บังเกิดอกุศลวิตกนั้น แทน เมื่อ กำหนด นิมิต คือเครื่องกำหนดอันใหม่ ซึ่งอาศัยกุศล แทนดังนี้ อกุศลวิตกทั้งหลาย ก็ย่อม ตกไป ดับไป เพราะว่า นิมิตคือเครื่องกำหนด อันเป็นที่ตั้ง ของอกุศลวิตกทั้งหลายนั้น ดับไป จากจิตใจแล้ว จิตใจไม่กำหนดแล้ว อกุศลวิตกทั้งหลาย ที่ บังเกิดขึ้น จึงต้องดับไปด้วย เพราะอกุศลวิตกทั้งหลายเหล่านั้น อาศัยอยู่กับนิมิต อันเก่า อันหยาบ นั้น วิธีนี้ เป็นวิธีที่หนึ่ง ที่ตรัสสอนไว้ ที่ตรัสสอนไว้ว่า ให้กำหนดนิมิต คือเครื่องกำหนดห้าอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือว่า นิมิตอันอื่น จากนิมิตอันเก่า อันเป็นที่ตั้งแห่งอกุศลวิตกทั้งหลาย ดังที่กล่าวมา วิธีที่หนึ่งนี้ ก็เป็นวิธีปฏิบัติทั่วไป ในเบื้องต้น ของผู้ปฏิบัติ สมาธิ ทั้งปวง เพราะว่า ก่อนปฏิบัติสมาธินั้น จิตใจนี้ ย่อม กำหนด อยู่ในนิมิตทั้งหลาย คือเครื่องกำหนดใจทั้งหลาย อันเป็น ราคะนิมิต หรือว่า สุภนิมิต คือเครื่องกำหนดหมายว่างาม อันเป็นเครื่องกำหนดหมาย ที่เจือปนด้วยราคะ หรือให้เกิดราคะ บ้าง กำหนดอยู่ใน ปฏิฆานิมิต คือเครื่องกำหนดหมาย ที่กระทบกระทั่งใจ อันเป็นชนวนให้เกิดโทสะบ้าง กำหนดอยู่ใน นิมิต อันเป็นที่ตั้งของโมหะคือความหลง สยบติดอยู่บ้าง จิตใจของสามัญชน ย่อม กำหนดอยู่ในนิมิต คือเครื่องกำหนดหมาย ที่เป็นสุภนิมิตบ้าง เป็นปฏิฆานิมิตบ้าง เป็นนิมิตที่เป็นที่ตั้งของโทสะของโมหะบ้าง ดังที่กล่าวมา เพราะฉะนั้น จึงได้บังเกิดอกุศลวิตกทั้งหลาย คือความตรึกนึกคิดอันเป็นอกุศลทั้งหลาย อัน อาศัยฉันทะคือความพอใจชอบใจ บ้าง อาศัยโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองบ้าง อาศัยโมหะความหลงบ้าง จิตใจปกติ ของสามัญชนทั่วไปย่อมเป็นดังนี้ เพราะฉะนั้น จึงพากันปฏิบัติธรรมสมาธิ ก็ เพื่อที่จะให้จิตใจนี้ สงบ จากอกุศลวิตกทั้งหลาย คือความตรึกนึกคิดอันเป็นอกุศลทั้งหลาย แต่ว่า อกุศลวิตกนั้น ย่อมบังเกิดขึ้น เพราะ นิมิต คือเครื่องกำหนดของจิตใจ ฉะนั้น ในการที่จะปฏิบัติ เพื่อสงบอกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดอันเป็นอกุศลทั้งหลาย จึงจำเป็นที่จะต้อง สงบ ความกำหนด หรือกำหนด หรือหรือสงบ ความ ที่อาศัยวิตก หรือสงบ ความที่อาศัยนิมิต ที่ทำใจกำหนดนิมิต คือเครื่องกำหนดใจ อันเป็นที่ตั้งของอกุศลทั้งหลาย ดังที่กล่าว ฉะนั้น นิมิต คือเครื่องกำหนดใจนี้จึงเป็นข้อสำคัญ ของผู้มุ่งปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอนกรรมฐาน สำหรับที่ ผู้ทำสมาธิ จะพึง ปฏิบัติธรรมจิตใจ อันเรียกว่าสมถกรรมฐาน ส่วนทางปัญญา ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติ ในวิปัสสนากรรมฐาน คือกรรมฐาน ที่เป็น อุบายเรื่องปัญญา ให้รู้แจ้งเห็นจริง ฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมะ คือปฏิบัติธรรมสมาธิในเบื้องต้น จึงจำเป็นที่จะต้อง มากำหนดนิมิต คือเครื่องกำหนดหมาย อันได้กรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนนั่นเอง ดังเช่น เมื่อ ต้องการจะปฏิบัติ เพื่อดับอกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดเป็นอกุศลที่เป็นกองราคะ หรือฉันทราคะ ความติดใจหรืออำนาจของความยินดี พอใจ ก็ต้องกำหนด อสุภนิมิต คือเครื่องกำหนดหมายว่าไม่งาม แทนสุภนิมิต ดังเช่นพิจารณากายนี้ ที่แยกออกเป็น อาการ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น พิจารณาเห็นว่า เป็นสิ่งที่ไม่งดงาม เรียกว่ากำหนดอสุภนิมิต กำหนดหมายว่าไม่งดงามในกายนี้ หรือว่า ต้องการจะดับอกุศลวิตกที่อาศัยโทสะ ก็เจริญเมตตาภาวนา คืออบรมเมตตาจิตให้บังเกิดขึ้น แผ่จิตใจออกไป โดยเจาะจง ใน บุคคลซึ่งเป็นที่รัก หรือบุคคลที่เป็นปานกลาง หรือในบุคคลที่เป็นศัตรูกัน เป็นคนนั้นเป็นคนนี้ หรือในสัตว์เลี้ยง ตัวนั้นตัวนี้ เรียกว่าโดยเจาะจง หรือว่าโดยไม่เจาะจง ก็คือแผ่ใจไป ในสรรพสัตว์ทุกทุ่นหน้า มาขอให้เป็นสุข เมื่อ กำหนดในกรรมฐาน คือเมตตา เป็นนิมิต คือเครื่องกำหนดของจิต เมตตานี้ก็ตรงกันข้ามกับปฏิฆะ ตรงกันข้ามกับโทสะ ก็จะดับ อกุศลวิตก กองโทสะได้ หรือ พิจารณาธาตุกรรมฐาน ว่ากายนี้ ประกอบด้วย ธาตุ ดินน้ำไฟลม เป็นธาตุสี่ หรือเติมอากาศธาตุธาตุอากาศขึ้นอีกหนึ่งเป็นธาตุห้า ไม่ใช่สัตว์บุคคล ตัวตนเราเขา เมื่อ มาปฏิบัติในกรรมฐานข้อนี้ ก็จะทำให้ ไม่หลงติดอยู่ ในกายอันนี้ ด้วยความยึดถือว่า เป็นตัวเราของเรา เพราะเห็นว่า สักแต่ว่าเป็นธาตุ ดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็ทำให้สงบระงับ อกุศลวิตก กองโมหะได้ ฉะนั้น นิมิต เกิดขึ้นกำหนดหมาย ที่เป็นฝ่ายกุศล จึงตรงกันข้าม กับฝ่ายอกุศล เมื่อต้องการที่จะ ดับ อกุศลวิตก ก็จะต้อง เปลี่ยนมา กำหนด ในวิตกที่เป็นฝ่ายกุศล ก็ต้องเปลี่ยนมากำหนดนิมิต ที่ เป็นฝ่าย กุศลแทน อัน นิมิต คือเครื่องกำหนด ของจิตนี้ จะเป็นฝ่าย อกุศลก็ตาม เป็นฝ่ายกุศลก็ตาม ก็เป็นเหมือนอย่าง เล่มสลัก แต่ว่าเป็นเล่มสลักที่เสียบใจ ในเมื่อนิมิต คือเครื่องกำหนดเป็นฝ่ายกุศล อันจิต ทำใจกำหนด ทำจิตอาศัย ก็ชื่อว่า มีนิมิตอันเป็นฝ่ายกุศลนั้นเสียบใจ เมื่อมีนิมิต อันเป็นฝ่ายอกุศลเสียบใจ ก็ทำให้ บังเกิดอกุศลวิตก เป็นนิวรณ์ต่างๆ คือเป็นกามฉันท์บ้าง เป็นพยาบาท บ้าง เป็นถีนมิทธะความง่วงวนเคลิบเคลิ้มบ้าง เป็นอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจบ้าง เป็นวิจิกิจฉาบ้าง จิตก็ไม่ได้สมาธิไม่ได้ปัญญา เมื่อจิตเป็นดังนี้ คือประกอบอยู่ด้วยนิวรณ์ทั้งหลายดังกล่าว ก็คือมีอกุศลวิตกทั้งหลาย รุ่มรุมอยู่นั่นเอง ก็ทำสมาธิไม่ได้ ไม่สำเร็จ จิตไม่รวมเป็นสมาธิ จะพิจารณาให้เกิดปัญญาก็ไม่ได้ ไม่เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง เพราะเหตุที่ มีลิ่มสลักฝ่ายอกุศล คือนิมิตดังกล่าวนั่นเองเสียบแทงอยู่ในจิต ฉะนั้น ทางที่จะแก้ ให้ ทำสมาธิได้ และทำปัญญาได้ ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัย มาตั้งใจกำหนดนิมิตในกรรมฐาน คือเครื่องกำหนดในกรรมฐาน และเมื่อ ได้ตั้งใจกำหนดอยู่ในนิมิต ฝ่ายกุศล คือกรรมฐานดังนี้แล้ว ก็ต้องให้นิมิตที่เป็น กรรมฐานนี้ เข้าไปตอก นิมิตที่เป็นฝ่ายอกุศล ออกไปจากจิต ถ้ายังตอกออกไปไม่ได้ คือว่า นิมิตที่เป็นฝ่ายกุศลนั้นยังครองจิตอยู่ ยังเสียบอยู่ในจิต ก็คงยังทำสมาธิไม่ได้ ทำปัญญาไม่ได้ อยู่นั่นเอง จนกว่า จะตั้งใจ อาศัยความเพียร อย่างจริงๆ อาศัย สัมปชัญญะความรู้ตัว อาศัยสติความระลึกได้ ที่ กำหนด ในนิมิตที่เป็นฝ่ายอกุศลคือกรรมฐานนี้จริงๆ ในที่สุด นิมิตที่เป็นกรรมฐานนี้ก็เหมือนลิ่มสลักอันใหม่ ที่ละเอียดประณีต ก็จะตอกเล่มสลักอันเก่า คือวิตกที่เป็นฝ่ายอกุศลให้หลุดไปจากจิตได้ นิมิตที่ เป็นกรรมฐานก็เป็นเล่มสลักอันใหม่ที่ดีที่ประณีต ก็เข้าไป ตั้งอยู่ในจิตแทน เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะได้สมาธิ ได้ปัญญา เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรม คือปฏิบัติทางสมาธิทางปัญญา จึงจำเป็นที่จะรู้จักความจริง ในวิธีปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ เป็นข้อที่หนึ่ง ดังที่แสดงมา ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวด และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป